หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
เข้าสู่เดือนมกราคมทีไร เด็กไทยทุกๆคนก็ต้องชอบแล้วก็มีความสุขกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ นั่นก็เพราะว่าทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง ถือเป็นเทศกาลแห่งความสุขของเด็กๆทุกคน รวมถึงผู้ใหญ่ที่ได้ถือโอกาสมอบความรักความสุข รวมถึงของเล่นของขวัญให้กับน้องๆหนูๆ ซึ่งเทศบาลตำบลศรีสุนทร โดยการนำของนายเฉลิมพลเกิดทรัพย์ นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรเองก็เช่นกันมีการจัดกิจกรรมส่งความสุขให้กับเด็กๆมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้เนรมิตขุมน้ำบางมารวน ให้เป็นแหล่งนัดพบของทุกอาชีพ กับธีมการแต่งกายชุดอาชีพในฝัน สานฝันให้กับทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่กันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าภายในงานจัดเต็มมากับทุกชุดทุกอาชีพ สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย เอาเป็นว่าไปชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานเหล่านี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง จะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้ตื่น อ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงเดคิสซิคิสซิคาปูชิโน่
สนุกค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรฮะ นี่แล้วมาเที่ยวงานวันนี้เนี่ยอยากได้ของเล่นเป็นอะไรอ่ะ เที่ยวงานสนุกไหมคะ อยาก โตขึ้นอยากเป็นอะไร ขอเสียงดังๆ
เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง คนนี้